สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่วัดศรีมหาโพธิ์รัตนารามนะครับอำเภอคานารักบุรีนะครับ พรุ่งนี้ที่วัดนี้จะมีงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้เราจะมาดูการเตรียมงาน โดยพระล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ สวัสดีครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อาเจริญพร
พระอาจารย์ครับ วัดนี้ชื่อวัดอะไรเต็มๆครับ
ชื่อวัดคือชื่อวัดศรีมหาโพธิ์รัตนาราม
ครับ
ก็ จริงๆก็สร้างมาได้ปีนี้เข้าปีที่14
ปีที่14แต่ก่อนนู้นตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์
ใช่เป็นสำนักสงฆ์
ครับผม
เป็นสำนักเป็นที่พักสงฆ์ก่อน
ครับผม
เป็นที่พักสงฆ์เป็นที่พักสงฆ์แล้วก็มาเป็นสำนักสงฆ์
ครับผม
แล้วก็ คือจริงๆแล้วอาตมาเป็นคนที่ว่าอยาก ได้ท้าวเวสอยู่แล้วอยากจะสร้าง
ครับผม
แล้วก็มีเจตนาว่าโยม มีเจตนาจะมาเป็นเจ้าภาพให้
ครับผม
แล้วเขายกเลิก
ครับ
อาตมาก็เลยต้องทำเองเพราะให้สัจจะกับญาติโยมไปแล้วว่าจะเป็นสูง6 เมตร
ครับ
แล้วตอนนี้อาตมา ก็คือเขาจะเอา3 เมตร 50มาให้อาตมาไม่เอา
ครับ ครับ
เพราะว่าเราเป็นพระเราต้องมีสัจจะว่าเราจะทำเขาจะว่าเขามาพูดเองแหละว่าเขาจะ6 เมตร
ครับ
แต่อาตมาจะพอถึงเวลาจริงจะเอามา3 เมตร 50มาให้อาตมาก็ไม่เอา
ครับ ครับเลยต้องทำเอง
อาตมาก็เลยต้องทำเอง
ครับผม
ก็คือเรื่องศรัทธาเรื่องท้าวเวสเนี่ยอาตมามีความศรัทธาอยู่แล้ว แล้วก็เลยบอกบุญลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ที่ ได้สร้าง ที่จะร่วมกันสร้างท้าวเวส ก็เลยบอกบุญญาติโยมช่วยกันร่วมกัน คนละเล็กละน้อยช่วยกันเพื่อ มาทำจนถึงวันนี้ได้
เสร็จแล้วทั้งหมดเลือดขาแทบกระเด็นไหมครับพระอาจารย์ตรงๆเลย
จนสำเร็จ เหนื่อยมากแต่ก็ต้องสู้ต้องทำ
ครับผม
เพราะว่าก็โดน อุปสรรค
ครับ
เยอะขวากหนามเยอะ
ครับ
เหมือนกัน แต่ก็ด้วยความที่ว่าเราตั้งใจมั่น
ครับ
อยากจะสร้างอยากจะทำ
ครับ
ก็เลยออกมาอย่างนี้กำลังเตรียมงาน
ครับผม
เพื่อจะฉลองเปิดเนตรสมโภชพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พระอาจารย์ครับ
ใช่
ฝีมือที่พระที่หมดพระเป็นคนทำทั้งหมด
พระเป็นใช่พระเป็นคนช่วยกันแล้วก็กรรมการวัด
กรรมการวัด
ใช่ใช่
สัดส่วนของกรรมการวัดน้อยกว่าพระ
ใช่ตอนนี้ ดูแล้วก็พระเยอะ
ครับผม
แต่ว่าเมื่อ2 วันนี้ญาติโยมเยอะ
ญาติโยมเยอะ
กรรมการเยอะมาช่วยกัน
ก็ ครับผม
คนละไม้คนละมือ
ครับผม
จนออกมาเป็นงานแบบนี้ได้
ครับผม
เนี่ยไม่นึกเลยว่าจะ งานจะออกมาได้ใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
ไม่เคยนึก
พระอาจารย์ครับเชิญหรือนิมนต์พระใครมาบ้าง
ก็จะนิมนต์หลวงพ่อวิชิตปัญญาวุฒิ
ครับ
หลวงพ่อวัดบ้านน้อย
ครับ
อันนี้เทียบเจ้าอาวาสเทียบรอง อาตมาไม่เข้าใจเหมือนกันชื่อท่าน
ครับผม
วัดบ้านน้อย
ครับ
อำเภอโพธิ์ทะเล
ครับผม
แล้วก็ หลวงพ่อ พระอาจารย์ดุสิตวัดไผ่แขกเกจิดังแห่งจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ ครับ
แล้วก็ ปู่ยานวโร
ครับ
ก็ท่านก็มานั่งปกให้
ครับ
แล้วก็เจ้าวาดวัด เรียกชื่อเต็มๆท่านไม่เป็น
ชื่อทั่วสั้นๆครับอาจารย์
วัดเขาพิมพาราม
ครับผม
นี่ก็ อดีตลูกศิษย์ หลวงปู่ พิมพา
ครับผมพระอาจารย์ครับพรุ่งนี้จะมีฤาษีหรือจอมขมังเวทมาร่วมงานเยอะกว่าปกติเพราะอะไรครับ
ท่าน ก็คือจริงๆแล้วอ่ะอาตมาก็คือ ด้วยความเมตตา
ครับ
จากฤาษี
ครับ
จากปู่ใหญ่เพชรบุรีจากเนนแอร์
ครับผม ครับผม
แล้วก็ปู่ใจดี
ปู่ใจดี
ปู่ใจดีคือปู่ที่อุปถัมภ์ที่นี่
ครับ
อุปถัมภ์ที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มมาเลย
ปู่
ปู่ใจดี
ใจดีนี่เป็นฤาษีเหมือนกัน
ไม่ใช่เป็นฤาษีเป็นร่างทรง
เป็นร่างทรง
ร่างทรงปู่ฤาษีใจดี
ครับชื่อใจดีเลย
ใช่
พรุ่งนี้ก็มาหรือวันนี้มาอยู่แล้ว
มาแล้วมาวันนี้
มาช่วยงานด้วย
แล้วกลั บไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ครับผม
แล้วก็จะมีบรรดาปู่ฤาษีที่มาก็จะให้มาช่วยกันนั่งปกอธิษฐานหมดเลย
ครับผม
นั่นแหละก็คือ มันก็ สิ่งนี้ไม่น่าเกิดขึ้นใน ที่วัดศรีมหาโพธิ์แต่ <coughs> เกิดขึ้นแล้วนะวันนี้
ครับผม
และพรุ่งนี้ที่ก็ว่าคือ จะมีครูบาอาจารย์ทั้งสายเทพสาย ครูบาอาจารย์สายพระสาย ฤาษีจะมารวมพลังกันตรงนี้เป็นพลังบุญที่จะ
ครับ
ทำพิธีพุทธาภิเษก พ่อท้าวเวสสุวรรณ
สิ่งหนึ่งนะน่าสนใจนะครับสายฤาษีไม่ต้องจ่ายตังค์นี้เชิญ ยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงครับอาจารย์นะ
<laughs> อันไหนนะ
สายฤาษี
อ๋อสายฤาษีท่านมีเมตตาท่านมาช่วยเหลือ
ครับ
ท่านมาช่วยเหลือท่านมาท่านบอกเลยว่าท่าน มาช่วยเหลือตั้งใจมาช่วย
ครับผม
ก็เลยมันก็เลยเปิดเป็นงานนี้ขึ้นมา
ครับผม
นั่นแหละก็เลยคือทุกอย่างมันก็เลยมันก็ลงตัวอยู่ที่ว่าด้วยความเมตตาฤาษี
ครับผม
ส่วนหนึ่ง
เราเห็นฤาษีแต่งตัวอย่างงู้นอย่างนี้เขามามีจิตใจเมตตาไม่แพ้เรา
ไม่แพ้เราเลย
เผลอๆดีกว่าเราอีก
ใช่
ครับผม
นั่นแหละก็คือมันก็เลยออกมาในรูปงานแบบนี้
ครับผม
ก็จาก ผู้ใหญ่ที่เพชรบุรีว่าจะมาพรุ่งเดินทางมาพรุ่งนี้
ครับผม
แต่แกก็บอกแกจะเดินทางมาคืนนี้
มาคืนนี้
ใช่
มาร่วมงาน
มาร่วมงาน
พระอาจารย์ต้องไปใช้แรงเขาไหม
เอาอาตมาไปนั้นอยู่แล้วไปคือ แกมีงานเราก็ไม่ได้ดูยายก็เอาลงทานไปช่วยไง ลงทานเมื่ออาทิตย์น่ะ
นี่นะครับ ครับผม
นั่นแหละ
คือพระต้องเอาไปเอาแรงเขามาเหมือนกัน
เอาก็ต้องก็มันก็เหมือนก็เพิ่ง อะไรน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็เหมือนกัน
คือถ้าพระไม่ช่วยเขาเขาก็ ไกลๆเขาไม่มีใจมา
ก็คล้ายๆเหมือนกันทุกคน
ครับผม
เพราะตอนนี้ว่าเราไปเราตั้งใจไปงานแกแล้วก็เราตอนนี้ว่าแกก็มางานเรา
ครับผม
ก็มันเหมือนกับถึงมี อะไรก็แล้วแต่มันจะเป็น ใครจะมองว่ามันเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนหรือว่าอะไรจริงๆแต่ว่าทุกอย่างทำด้วยใจ
ครับผม
ทำด้วยใจสร้างบารมีด้วย เต็มกำลังของเราเอง
นี่นะครับที่พระอาจารย์แหลม
ใช่พระประหลัดแหลมทอง
พระประหลัดแหลมทองนะครับมีความเชี่ยวชาญเรื่องบายสีเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าบายสีเนี่ยพระอาจารย์ฝึกงานคนเองเดี๋ยวพระอาจารย์เดินไปทางนู้นหน่อยครับ นี่นะครับบายสีที่วัดนี้พิเศษตรงไหนครับพระอาจารย์
ก็คือจริงๆแล้วมันก็เหมือน ใบสีทั่วๆไปแหละ
ครับผม
ที่ทำมากันที่ทำกันมาตามกันมา
ครับผม
ก็ มันมีความพิเศษตรงไหนก็คือมันก็เหมือนกับ เคารพครูบาอาจารย์ไหว้เทวดา
ครับผม
ก็เหมือนกันอะไรอย่างนี้
พระอาจารย์ครับไปศึกทำไปสีมาจากใคร
โอ้อาตมาไม่ได้ฝึกเลย แต่อาตมาก็ครูพักรักจำ
นี่นะครับบายสีแห่งวัดที่นี่นะครับเจ๋งค่อนข้างเจ๋ง พระอาจารย์ครับเคยรับงานช่วยเหลือลูกศิษย์หรืออะไรยังไงไหมครับ
ก็นั่นอยู่ ก็มีก็ทำอยู่เหมือนกัน
ครับผม นี่นะครับพรุ่งนี้เราจะดูความอลังการของบายสีที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะให้หลวงพ่อรับโทรศัพท์ก่อนครับ
ฮัลโหลอาจารย์เตรียมพร้อมหมด
นี่นะครับ
มี
ฝีมือพระธรรมล้วนๆนะครับ ที่เห็นนี่ฝีมือพระธรรมเลยนะครับ ระดับผู้ช่วยเจ้าวาดรักษาการเจ้าวาดทั้งนั้นนะครับลงมือทำกันนะครับ
โอ้สวย สวยมาก
นี่นะครับ นี่ วัดศรีรักษาการวัดศรีอภัยวันนะครับ นี่ ใครเจอพระที่วัดนะครับอย่าถามว่าหลวงพ่อไปไหนนะครับ นี่หลวงพ่ออยู่นี่ นี่ก็มีฤาษีจากสระบุรีมาช่วยงานด้วยนะครับ มาด้วยใจนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของงานพรุ่งนี้เช้านะครับ
นั่งบอกกันต้องพรุ่งนี้
ครับผม
วันนี้สวดมนต์ฝึก เสริมนพเคราะห์ต่อชะตาอะไรว่า
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะถามหลวงพ่อนะครับว่าพรุ่งนี้มีงานอะไรบ้างนะครับ คือถ้าใครมาวันนี้ไม่ทันนะครับ พรุ่งนี้ก็มาไม่ทันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่างานเริ่มต้นพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเราจะถามกันนะครับว่าเริ่มต้นกันยังไงครับ
ธรรมดาก็ได้งั้นเพราะถ้าปวดเดี๋ยวมันจะ เยอะ เอาแบบ
นี่นะครับ สิ่งที่เห็นอยู่นี่นะครับ
นั่นเลย
เป็นการเตรียมงานของพระล้วนๆเลยนะครับ โยมไม่เกี่ยวเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของการเตรียมงานที่วัดแห่งนี้นะครับ
มี5 ลูก
นี่นะครับ
3 ลูกก็8 ลูกก็8 ลูกแล้ว9 ลูก
เดี๋ยวเราจะคุยกับหลวงพ่อนะครับ ว่าพรุ่งนี้มีงานอะไรบ้างครับ ครับ พระอาจารย์ครับพรุ่งนี้จะมีงานอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ะงานนี้มันจริงๆมันเป็น งานฉลองท้าวเวสโดยตรง
ครับผม
เพราะว่าแล้วตอนนี้ว่าอาตมาเคยไหว้ครูใบศรี
ครับ
แล้วอาตมาไม่ได้ไหว้ตั้งแต่เดือนมีนาก็เลยมารวมกันทีเดียวเลย
ไหว้ครูบายศรีหมายถึงไหว้ครูคนทำบายศรี
ครับคือครูใบศรีที่ว่าประสิทธิ์ประสาทวิชาใบศรีมา
ตรงๆเลย ครับผม
นั่นแหละ
พรุ่งนี้ก็จะมีงานไหว้ครูบายศรีด้วย
ใช่ทำที่เดียวเลย
อันนี้พระอาจารย์บายศรีของพระอาจารย์นี่เขาเรียกบายศรีอะไรวันนี้
ก็คือมีใบสีทุกอย่างใบสีพรหมใบสีเทพ ใบสีบารมีใบสีสุขวัญแล้วหลัก9หลัก16
สูงนี่ครบทุกใบสีเลย
ก็เกือบครบทุกสีทุกใบสี เพราะจริงๆแล้วมันจะต้องมีช้อยอีกหลาย หลายอย่าง
อีกหลายอย่าง
ใช่แต่นี่ว่าเราเอาแค่ตรงนี้
พระอาจารย์ครับบายศรีชุดใหญ่ๆเนี่ยที่เขาใช้ปัจจัยในการจ้างทำเนี่ยชุดละเท่าไหร่
โอ้ชุดหนึ่งหลายตังค์นะ
หลักแสน
ใช่ ต้องเป็นหลักแสน
หลัก
ถ้าหลักใหญ่เลยนะ
ครับผม
ที่อาตมาเคยไปทำที่วัดดังโน170,000
หลัก170,000
170,000
อุปกรณ์แพงหรือฝีมือแพง
ทั้งฝีมือก็แพงอุปกรณ์ก็แพง
ครับผมเดี๋ยวนี้คนทำบายศรีค่อยชั่วหน่อยนะครับมีงานไหว้ครูกันเยอะบวงสรวงกันเยอะ
มีงานแม่ครูเยอะแต่ตอนนี้มันเป็นเหมือนว่าตัดเขาเรียกอะไรอ่ะ ปาดหน้าเค้กกันเยอะ
อ๋อทำให้เสีย รับงานแข่งกัน เหมือนกันทุกที่นะครับรับไปรับมา
ใช่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้หลวงพ่อรับดูเราจะเดินดูบริเวณโดยรอบของงานก่อนนะครับ
ฮัลโหล อาจารย์ต้องไงเหรอ
นี่เราคุยกับพระโฆษกไปแล้วนะครับ พระโฆษกพระอาจารย์ดำยังไม่คุยกับผมเลยเดี๋ยวผมจะคุยกับพระโฆษกก่อนนะครับ นี่นะครับ คือชุดเตรียมงานของพระนะครับอยู่ในวัดเขาใส่อังสะอันเดียวเดี๋ยวผมจะนิมนต์พระอาจารย์คุยนิดนึงครับนี่ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
ก็เจริญพรจ้ะ
พระอาจารย์ครับปกติรับงานโฆษกยังไงครับ
ก็ไปช่วยกันโยม
ครับผม
อย่างเงี้ยเป็นครูบาอาจารย์นับถือกันก็มาช่วยกัน
พระอาจารย์ครับฝึกงานโฆษกมาจากใครครับ
ก็เป็นส่วนมากก็ครูบาพระอาจารย์ฉันเป็นพระอาจารย์เข็มเพชร
ฮะ
เป็นพระนักเทศน์แต่พี่ชายฉัน
นั่นพี่ชายจริงๆเลยเหรอ
ก็เป็นลูกพี่คนบ้านเดียวกัน
พระอาจารย์เข็มเพชรนะ
ลูกพี่ จากที่บึงรับภาคไป
โอ้โหนี่ได้
เพราะว่าฉันโตมาจากวัดเนินกวดกันโยม
ครับผม
วัดเนิน
มาพูดอย่างนี้เลยสบายเลย
ก็เราก็ได้ติดตามครูบาอาจารย์ไปเทศตรงนู้นตรงนี้เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอาโยม
ครับผม
ก็มันก็เราก็พูดไอ้ก็เหมือนถวายเสียงช่วยกันอย่างเงี้ยอย่างพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์แหลมทองท่านก็นับถือกันเราก็นับ
ครับผม
ก็ช่วยเหลือกันมา
เราช่วยเหลือกัน
ก็มาท่านก็ถวายค่าน้ำมันจับอะไรซื้อเติมน้ำมันให้อะไรให้
ครับผม พอประมาณนะครับไม่ได้มีค่าตรงค่าตัวอะไร
จ้ะ ไม่มีจ้ะ เพราะฉันว่าก็เป็นงานที่อย่างฝั่งลูกนิมิตอะไรประมาณนั้นจ้ะ
ก็จะได้ยินเสียงพระอาจารย์เป็นหลัก
ก็จะมีส่วนมากเป็นพระอาจารย์มหาดำแล้วเป็นทีมงานเนี่ยก็เขากำแพงมีโฆษกเยอะโยม
ฮะไหน
ไม่เป็นฆราวาสก็มีเป็นพระก็มีแต่
ฮะเมืองกำแพงเนี่ยเป็นเมืองโฆษกเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอาจารย์หมูเพชรกำแพงนี่ท่านอยู่วัดทีมงานโฆษกวัดบรมธาตุนี่ท่านก็
ครับ เขาสร้างทีมงานไว้
เป็น ก็มีทีมงานที่เขตเวลาฝั่งลูกนิมิตก็อาจารย์หมูเขาเป็นอาจารย์สอนมหาลัย
ครับผม
ในจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ครับผมวิทยาเขตกำแพงเพชร
วัดบรมธาตุ
นี่นะครับ
เขาเรียกโฆษกทีมงานวัดบรมธาตุ
ครับผม
ก็ตรงนั้นก็เป็นทีมใหญ่แต่อย่างพวกฉันนี่ก็คือช่วยเหลืออย่างพวกกันอะไรกันมีงานก็ไปช่วยเหลือกัน
ครับผม
ครับไปตามสถานที่ต่างๆมีไปโคราชมั่งอะไรมั่งก็แล้วแต่ว่าครูบาอาจารย์เรียกใช้
ครับผม
แต่ถ้าเป็นงานปีงานฝั่งลูกนิมิตก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นอาจารย์หมูเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ณัฐสัน ท่าน
อาจารย์หมูนี่เป็นฆราวาสหรือคน
เป็นฆราวาสอยู่
เป็นคนจัดการ
จ้านั่นนะถ้าพูดถึงว่าการลูกนิมิตเนี่ยถ้ามีทีมงานพร้อม
ครับผม
แต่อย่างพวกฉันนี่ก็คือเหมือนกับมือปืนรับจ้าง <laughs> ก็ช่วยเหลือกันไป
ครับผม
พอได้ช่วยก็ได้พอได้
พระอาจารย์ครับเราใส่สารธรรมในพิธีกรรมเหล่านี้ยังไงครับ
ก็ใช่สารธรรมมันก็จะมีมันก็มีอยู่ที่ว่ามันไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นศาสตร์ที่มันมาคู่กันโยมเพราะว่าการพุทธกับพราหมณ์เนี่ยมันเป็นของคู่กัน
อันนี้สำคัญนะครับ ครับ ครับ
ถ้าตามวินัยของตามครับไอ้ตามศาสตร์ของพระสงฆ์ก็จริงก็คืออันนี้ก็คือเป็นมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งของพราหมณ์
ครับผม
แต่อันนี้ว่าเมื่อพราหมณ์กับพุทธมันแยกกันไม่ออกก็เวลาฉันตัวฉันเองคิดของฉันเองนะเวลาจะใต้สวดเจริญพุทธมนต์ทีก็ต้องเชิญเทพใช้เทวา
ครับ
อย่างเงี้ยเขาก็เป็นเทพเหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่ายักษ์เขาก็เป็นยักษ์ที่ทำบุญอุทิศบุญกุศล
ครับ
มันก็เป็นการที่ว่าจะต้องมีทั้งศาสตร์พราหมณ์ศาสตร์ของพระสงฆ์เพื่อเจริญพุทธมนต์อาจจะเปิดพุทธคุณให้เขา
ครับผม
เพื่อที่จะได้องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านไป สร้างคุณงามความดี
ครับผม
กับคนที่ทำดีอย่างเงี้ยแต่อย่างถ้าอย่างศาสตร์พระก็คือพระก็จะอยู่ในส่วนของพระ
ครับพระอาจารย์ครับงานลักษณะนี้เนี่ยจะมีฤาษีหรือมีคนมีอาคมมาช่วยงานพอสมควรเนี่ย อันนี้พระอาจารย์มองยังไงครับ
ถ้ามองว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ดีเพราะว่าไม่ว่าจะพราหมณ์ไม่ว่าจะฤาษีไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาใดทุกคนก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจ
ครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆพิธีทั้งเนี้ยพิธีพระมันไม่สมควรอยู่แล้ว
ครับ
ในการที่จะมาเจอไอ้มาพุทธไอ้มาจับนู่นเข้าคราวนี้ร่างทรงเนี่ยหรือว่าเป็นองค์ฤาษีเนี่ยที่เขาบำเพ็ญตนเนี่ยเขาก็มีตบะของเขา
ครับ
เขาก็มีการถือเพราะว่าการถือศีลการปฏิบัติธรรมมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระอย่างเดียว
ครับ
เป็นฆราวาสเขาก็ถือศีลปฏิบัติธรรมได้
เขาก็มีจิตที่เข้มแข็งได้
ใช่เขาช่วยกันหนุนไปเพื่อจะได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับ งานนี้ก็จะมีฤาษี
ใช่
มีคนจอมมหาเวทแล้วมีเกจิมา
มี ใช่ ใช่เพราะว่าพระนี่ก็เป็นแค่เป็น คล้ายๆว่าเป็นสิ่งสวัสดิ์อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเหมือนกับแบบว่า จริงๆนะบางเขามีคนติงอยู่แล้ว ในศาสตร์เนี้ยว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาสิ่งเนี้ยมาไว้ในวัดทำไมอะไรอย่างนี้ก็อย่างเงี้ยเขาเป็นของคู่กับวัด
ครับ
ไปตรงไหนก็ จะสาธุ
ครับผม
จ้ะคราวนี้มันก็เป็นของคู่กัน
ครับผม
คราวนี้เมื่อโยมมีศรัทธาอย่างเงี้ยพระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ ไปหาซื้อบูชามาเมื่อไหร่ก็มีโยมมีศรัทธา
ครับผม
ถ้าโยมไม่ศรัทธาก็ไม่มาไม่ได้คราวนี้เมื่อศรัทธาเขาอยากไว้ที่ไหนก็ต้องมาไว้ที่วัด
ครับ
ก็โยมคนที่เขาศรัทธาเขาจะได้มาบำรุงพระศาสนา เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณเป็น ยักษ์ที่บำรุงพระศาสนาอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่ไหมคราวนี้คนจะมองไปบางคนเขาก็จะมองไปอีกแขนงนึง
ก็มีสิทธิ์จะมอง
มอง
นานาจิตตัง
ใช่เพราะว่านิ้วยังไม่เท่ากันเลยโยม คนเรา
ง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ศีลห้าเนี่ยเอาศีลห้าให้ได้แค่นั้นเดียว
ครับผม
เพราะอย่างพระก็เป็นแค่ เป็นในส่วนหนึ่งของพระภิกษุที่ดำรงศีลวัดของพระองค์ท่านที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม
อย่างพระพราหมณ์เขาก็มาช่วยเชื่อมส่วนพระศาสนาเหมือนท้าวจตุคามเห็นไหม
ครับผม ครับ
เขาก็มาแล้วเขาก็ไป
ครับก็ผัดกันมาผัดกันไป
ไอ้เนี้ย ใช่เพราะมันอยู่คู่กันอยู่
นี่นะครับ
ฉันคิดตามคิดฉันนะแต่หลักของจริงๆแล้วมันก็
นี่นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะได้ยินเสียงพระอาจารย์พูดเป็นหลักนะครับ
ใช่ จ้ะ
พูดเชิญชวนผมชอบพระพูดนะครับ ฟังแล้วรื่นหูมีเทศมีธรรมนะครับนี่
พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะได้ธรรมะจากท่านพระอาจารย์
เดี๋ยวอย่านี่นะครับพระอาจารย์พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์อะไรนะ
จ้ะ ฉันชื่อพระอาจารย์น้ำเพชรจ้ะ
พระอาจารย์นำเพชรนะครับอีกคนหนึ่งชื่อเข็มเพชรเหรอ
จ้ะ
ที่มรณภาพไป
ใช่เป็นพระนักเทศน์
มีใครสืบต่อพระนักเทศไหมพระอาจารย์
ก็มีลูกศิษย์ท่านมีอยู่นะมีอย่างก็ขวัญชัยอย่างก็ หลายๆคนศิษย์ที่เก็บเกี่ยวเอาแหล่
นี่ ประสบการณ์อะ
กันไป แต่ฉันอยู่กับท่านตลอดแต่ฉันไม่เป็นนะโยม
มี ไม่เป็นไร
จ้ะ
พระนักแหล่ในจังหวัดนี้มีใครที่ดังๆ
กำแพงเพชรอันดับตอนนี้ก็คือเก้าเข็มเพชรนั่นแหละอันดับหนึ่ง
เข็มครับ
แต่ท่านมรณภาพไปแล้วตอนนี้ก็ยังมีพระอาจารย์กุ้งวชิรวิทย์พระอาจารย์เอ๋พระอาจารย์ชุติเดช
ครับ ครับผม
พวกนี้ก็ยังพอมี
นี่นะครับเป็นความ
แต่ถ้าพิโลกเนี่ยก็มีอาจารย์ราชันอาจารย์สนอ อาจารย์บุญสมอะไรอย่างเงี้ยอย่างก็อุตริก็มีอาจารย์โอภาสอะไร
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าหมอที่เขาศึกจากคารวะพระไปแล้วก็จะมีแถวกำแพงก็มีธีรเดชที่ดัง
อ๋อเป็นหมอพราหมณ์
ใช่ตอนนี้เป็นพราหมณ์อย่างก็เทวันอย่างนี้
นี่นะครับ
คนกำแพงจ้ะ
นี่นะครับ มีความรู้เพิ่มเติมทางช่องนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผม
จ้าสาธุเจริญพรจ้ะ